ประธานมาแล้ว
ไม่ทันกับเขาเลย
แฟนคลับก็ลุ้นนะพกหี ไม่เมนฮี
อย่างนั้นวันนั้นผมพูดถูกใช่ไหมครับ
ถูกแล้วคนตัดให้
ว้าวโอ้
เฮ้ยอย่าเอียงสิ
ไม่เก็บโอ้
เอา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 
สวัสดีครับแม่ค่ะมีอะไรบ้างคะใครอะไรบ้าง
หาปลาขายค่ะ
โอ้โหจับอะไรบ้างช่วงนี้ ว้าว้า โอ้นาราจับจับยังไงเหรอครับอันนี้
อ๋อดักตะคัด
ตะคัดอ๋อเคยผมเห็นใช่ไหมครับ
นู่น
หมู่บ้านนี้เรียกว่าตะตะคัด
เออนี่ไงนี่ไงได้ปลากัดตัวนอกนั้นสร้อยนกขาวหมดเลยได้จานนึงแล้วน่ะดูสิ
เฮ้ นี่วันนี้น้องพีน้องพีมา
พี่น้องเพลง
สูงมากเลยนะน้องพีสูงมากเลย
ลองวัดกับพี่ยูสิ
เห็นไหม
อีกหน่อย
ใกล้แล้วนะ ดูดิดูดิ นี่อะไรอ่ะตรงไหนมองไม่เห็นเลย
พ่อตัวพ่ออยู่ตรงนี้
นี่อยู่ข้างล่างนี่อะไรอ่ะถุงทำไมใส่ถุงโอ้ย
พี่ยศ พี่ยศ
อันนี้บ้านเหรอ
มันคือรางมัน
โทษทีโทษทีเนี่ยพี่ยุนคิดว่าอันนี้ไข่จะทิ้งถุงอยู่ตรงนี้แต่ว่าอันนี้คือบ้าน ต้องส้มก่อนส้ม
มันคือไข่ถ้าวอแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือผมไม่เคยเห็นเลยเพิ่งซื้อมาเหรอครับ
อ๋อเอามาจากบ้านน้องพี
อยู่ตรงกลางนี่ทำอะไรเหรอครับนั่น
ชาบูไง
ชาบู
ต้มได้ต้มได้ปิ้งได้
คุณยายครับผมตัดผมยังไงเหรอครับ
ยายบอกว่า
ก็ดีมองข้างหลังดีนะข้างหน้าไว้ลงนะแก
อ๋อข้างหลังดีแต่ข้างหน้า ข้างหน้าไม่ดี
ถ้าไว้
อ๋อข้างล่างดีข้างหน้าไม่ดีใช่ไหมครับ
ใคร
เป็นยังไงบ้างครับนาทิพย์นารัต
เริ่มมา เด็กขึ้นเยอะเลย
ข้างหลังสวยบอกสิข้างหลังอะซอย
อ่า
ข้างหลังลองทรงสวยแต่
ข้างหน้า
รู้สึกจะเดอะเดอะเดอะไปหน่อยนะ
ข้างหน้าไม่ยอมเปลี่ยน
ผมก็แพ้หายหายแล้วนะครับขาโอเคแล้ว
ไปกรุงเทพ
ดีขึ้นทายาแล้วก็ดีขึ้นเห็นไหมครับ ของนาทิพย์เต็มเลย
ไม่ใช่พอพอดีนะทิพย์อะเมื่อวานอะไฟมันดับจะต้องมาล้างตู้เย็นให้เขา
ปกติบ้านนี้ย่างหมูอย่างเดียวแต่ว่าวันนี้มีชาบูด้วยนะครับเพราะว่ามีเตาใหม่นี่
ต้องเย็นเย็นสนิทแล้วถึงเอาน้ำยาล้างจานอะบีบใส่
ใหญ่ด้วย อันนี้ไม่ต้องทะเลาะกัน
ทะเลาะ
ทะเลาะ <laughs> อยากกินอะไรก็ที่ของของตัวเองอ่ะมีที่ของตัวเองนี่นี่นี่อันนี้อันนี้รู้แล้วนะครับอันนี้วางอยู่ตรงนี้น้ำมันอกปุ๊บใช่ไหมครับตกอยู่ตรงนี้แต่ว่าตอนแรกนารัตบอกว่าใส่น้ำจิ้ม
กุ้มใจว่ะ
<laughs> กินได้เมื่อไหร่ครับนี่เด็กเด็กทุกคนนั่งรออยู่
เด็กเลิกหรือหรือโยน
<laughs> จริงๆผมนี่
ฮะที่นั่งรอ
<laughs> ผมก็นั่งรออยู่
เรียบร้อยแล้วมาละเริ่มได้ละ
น้องพีค่ะทั่ว
เห็นไหมเห็นไหม
ใช่ไหมใช่ไหมผู้เชี่ยวชาญ
โอ้โห professional เห็นไหมโอ้โหน้องพีเป็น professional นะ
อันนี้เตาเขาไง
ทุกคนนั่งก่อนได้ไหม <laughs> ทำไมทุกคนยืนเลยยืนเลยใช่อร่อยเปล่า <laughs> ต้องจิ้มกินอย่างนี้
วันนั้นซื้อมาแล้ว
กันซอสใช่ไหม
เลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ไหม
เอาแม่กินข้าวด้วยเหรอ
อร่อยว่ะ
โอ้
ประธานมาแล้ว
เอาไม่ทันกับเขาเลย
คุณยายชอบกินอันนี้เหรอครับหมักหมู
ไม่กินหมูดิบกินหมู
ยกยกยก ได้แย่
ก็นี่ไง
ไม่กินหมูดิบยังให้นะครับ
หนูก็ไม่ หนูก็ไม่กินหมูดิบ
ไม่มีใครกินฟิชหรอคะ
มีหมูต้องกินหมูก่อนจ้า
แล้ว
ปลาเดี๋ยวค่อยกินจ้า
ไม่ได้เอาน้ำมันทานี่เหรอ
พี่พี มีอันนึงของผม ดูอันนี้ต้องกิวมาก
ของพี่
นั่นแหละ
กินไปแล้ว
นั่นแหละ
เดี๋ยวยังให้นะ ทุกคนต้องต้องกินชาบูเยอะๆนะอย่าเพิ่งกินหมูก่อนวันนี้เสียใจนะครับไม่มีนานัท
อ๋อเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
เขาบอกว่าถึงแม่กลองป่านนี้ก็น่าจะใกล้ถึงละ
อ๋อใกล้แล้วใกล้แล้วขโมยกินของน้องภูดีกว่าเมื่อกี้ขโมยกินชิ้นหนึ่งอร่อยมาก น้องภูบอกว่าอ้าวหมูของผมไปไหน
ของเด็กเหรอ
เอาแล้ว
เอาเอาแล้วเร็วค่ะ
เอาแล้วกินหมูกับนี่เห็ด
แม่มีนั่นแม่มีแม่มีข้าว
ต้องให้มันไหม
เฮ้ยแล้วหมูนี่อาทิตย์
ลืมช็อต
คุณยายชอบชอบ
โอ้โหชาบูก็สุกแล้ว
คุณยายชอบผักบุ้งเดี๋ยวหาผักบุ้งให้คุณยายก่อน
ได้ไอ้นี่หน่อย เออ
ถ้วยมันเล็กไปเดี๋ยวใส่น้ำนิด
อ่ะแม่อ่ะ
ได้ยังวะ
นึง
ใส่ซอส
น้ำจิ้มแซ่บเลยวันนี้ต้องใส่กระเทียมเยอะๆแบบนี้อร่อยนะครับผมก็ใส่ใส่กระเทียมเยอะผมเคยอ่านแล้วนะครับถ้ากินถ้ากินผักบุ้งเยอะๆก็ข้างในดีใช่ไหมครับ
ใส่ตา
ตาหวานหมด
ตาหวานเคยเหรอครับตาหวานตา
ปิ้งปิ้งอ่ะ
ตา
เจ๊ไก่บ้านเลย
ปิ้งปิ้ง
สว่าง
น่าดู
ดำเลย
ดังนั้นต้องกินผักบุ้งเยอะๆ
เราต้องไว
ไม่ต้องตาหวานหรอกจ้า
ต้อง ต้องอะไรแค่นี้ก็หวานแย่แล้ว
ของเธอนี่ก็ตาตีอย่างเดียว
<laughs> ชื่อคล้ายๆกันน้องภูกับน้องพีนารัตกับนานัทคุณยายครับทำไมทำชื่อคล้ายๆกัน <laughs> นานัทกับนารัต
ทิพย์ศรีรัตน์สินีนาฏ
วาสนา
วาสนา
ถ้าตั้งชื่อ
ผมไม่แน่ใจว่ามันสุกหรือเปล่า
ดินดีไหมครับดิน
ไม่
ไหน
ไม่ดี
ไม่ดีหรอครับ
ไม่มีใครเขาตั้งเฉยๆทื่อๆมันทื่อ
อ๋อจริงเหรอตอนแรกผมคิดว่าถ้าผมมีลูกอะอยากจะตั้งชื่อดิน
ไม่เพราะเจ๊เนาะ
ตั้งให้มันสูงๆอย่าให้มัน
อ๋
เออ
ดินดินให้คนเหยียบย่ำ
อ น่าจะอันนี้วัฒนธรรมไม่เหมือนถ้าที่เกาหลีตั้งชื่อดินดีนะครับเพราะว่าต้นไม้ทุกอย่างก็มาจากดินใช่ไหมครับ
ฮะ อ๋อมาจากดินอ๋อ
ใช่เข้าใจแล้วเอาอันนี้วัฒนธรรมไม่เหมือนโอ้ยมาแล้วมาแล้วเสียงรถปุ๊บ
ว่าทำไม่เหมือน
โอ้โหนี่นานัทโอ้โหแต่งตัวสวยมากเลยมาจากกรุงเทพ
ไม่เคยเห็นหน้าหน้าแต่งตัวสวยอย่างนี้มาก่อน
ใช่ โอ้โหนานานัทโอ้โห มาแล้วจ้ะ
ใส่เข้ามาให้เต็มโอเค อันนี้นะอันนี้น่าย่างกว่าไหม
โอ้โห
โอ้
อันนี้เบคอนใช่ไหมครับกินกินครอบครัวเยอะแบบนี้ผมไม่ชินเลย
แยกไม่ทัน
บ้านผมครอบครัวแค่สามคนเองโอ้โหบ้านนี้เต็มเลย
อยู่ที่อีกนายโอ้
สนุก
เก้าคนโอ้โห
โหเก้าคน
เก้าคน
คุณป้านางงามผมก็ตัดผมเป็นยังไงบ้างครับ
นี่เตะครับ
ก็ดี
นานัทเป็นยังไงบ้าง
พูดตามตรงพูดตามตรง
พูดตรงตรงพูดตรงตรง
เด็กขึ้น นุ้ยนุ้ยนุ้ย
เห็นไหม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 ดีเจนุ้ย
ยืนบอกจะ
ยืนบอกคืนนี้นอนร้องไห้
ตัดให้ นุ้ยเป็น
ช่างตัดผมอ่ะตัดให้เหมือนเดิมนะครับตัดให้เหมือนรูปอ่ะแต่ว่าผมก็หน้าไม่เหมือน
หน้าไม่เหมือน
หน้าไม่เหมือนกับรูปถ้าครอบครัวเยอะอย่างนี้แต่ทุกคนไม่เบื่อนะผมคิดว่า
ใส่เดือนหนึ่งข้าวไหลถัง
ข้าวไม่เปลือง
บ้าน
กินไม่ทันไม่ดีหรอกคนเยอะ
บ้านหนึ่งอยู่สิบคนนี่ก็กินไม่ทันกันนะ
กินไม่ทันไงเนี่ยเนี่ยเตา
เปิดเปิดนุ่ม
อืม
อ่ะอิ่มแล้วใช่ไหม
ไม่แก่
เหรอ
นานัท
ของภูอันไหนก็ไม่รู้แหละภูไม่อยู่
กินกันกินกัน
อันไหนวะกิน
ไม่รู้อันไหนของกู
ไม่รู้อ่ะกินไม่ทานไม่ต้อง
เมื่อกี้คุณยายบอกว่าน้ำไม่กิน ไม่ต้องใส่
คุณยายบอกพูดตรงไหม
พูด
ยายบอกไม่กินน้ำกินแต่เนื้อ
นารัตอิ่มกี่เปอร์เซ็นต์หรอครับ
โอ้โหเพิ่งจะห้าสิบเองไม่ทันไงเพราะว่ามันจะคีบไง
ห้าสิบ
นาทิพนาทิพกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ทัน ห้าสิบ
โอ้แค่นี้เจ็ดสิบ
แม่แปดสิบแล้ว
แล้วหยุดหยุด
แม่แปดสิบ
แล้วยูน่ะหกสิบ
ผมเหรอครับสิบพี่น้องพี่กี่เปอร์เซ็นต์
ห้า
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้กี่เปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ฮะ
จริงเหอะ
ไปไม่ได้
หนึ่ง เลี้ยงไหวหรือเปล่านะ
ไม่ไหวอะ
ชาบูใส่น้ำเพิ่มไหมครับรู้สึกว่าแห้งไป
เออเออใช่ของไม่กินน้ำกันแล้วมั้ง
คุณป้านางงามชอบกินชาบู
ใช่ใช่ชอบกินน้ำชอบกินน้ำ
ใช่ใช่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เติมหน่อย
แม่แม่เคล็ดลับความสวย
ต้องตามคุณป้านางงามถ้าคนที่อยากจะสวย
อ่าหยุดหยุดเติม
ต้องกินผัก
ความ
มาอีก
เยอะ
สวยต้องกินผักเยอะๆ
เติมเติมมาอีก
ๆสำหรับผมอะไม่สวยได้ครับไม่รอได้กินหมูอย่างเดียว
รีบตัด
เอาเส้นของเกาหลีอ่ะ
เดี๋ยวหมดยังไฟท้ายหมดยัง
อุ้ย
ไม่ไม่เอาแค่นี้พอแล้ว
ปลาเส้นอร่อยไม่เหมือนกับเส้นอย่างอื่นอ่ะ
แป้ง
เป็นป่า
เมื่อกี้ตีพูดว่าแป้งไง
น้องพีต้องกินเยอะๆนะน่าจะตัวใหญ่ขึ้นน่าจะดูดีขึ้น ช่วงนี้คนเกาหลีไม่สนใจหน้านะครับ
อ้าว
สนใจแต่ตัวนะ
ทำไมอ่ะ
ครั้งนี้มันปิดหน้ากากไม่มีใครรู้หน้าสวยหรือว่าหน้าไม่สวยทุกคนไปออกกำลังกายเต็มเลย
อ๋อ
ทำให้หุ่นดี
ทนลิปสติกไม่ต้องทา
ใช่ไม่ต้องทำไม่ต้องแต่งหน้า
อืม
หน้ากากอย่างเดียวผมก็เริ่มเริ่มจะทำแล้ว
เห็นเริ่มอะไรเริ่มแล้วนะ
ตอนนี้พี่ยูนมีวันแพ็ค
ใช่ต้องเรียกว่าลุงยนใช่ไหมครับเพราะว่าอายุต่างกันกี่ปีแล้ว
แก่กว่าพ่อพ่อภูไง
ฮะ
พ่อภูเขา
จริงเหรอครับ
น้อยกว่า
น้องหลาน
ผมก็แก่กว่าพ่อของภู
พ่อภู
โอ้โหผมก็ผมก็แก่แล้วจริงๆผมก็ไม่สนใจอายุแต่ว่าวันนี้
มาลากู
มะละกู
มาลากู
มาละกอ
แฟนคลับก็ลุ้นนะเขาขี่
ไม่เมนฮี
โคกต้นเล็กๆใช่ไหมครับต้มแช่ไว้น้ำถ้าไม่แช่แบบนี้เหม็นหินอันผมพูดผิดเหรอครับ
ไม่ผิดถ้าผิดจะมาเป็นเรื่องเลยสิบแปดบวกทันทีเลย
เอาจริงเหรอครับ
ตัวเองไม่เข้าใจหรอกว่าคืออะไรแต่ถ้าตัวเองผิดนิดนึงนะต้องตัดเสียงตูดตูดเลย
อย่างนั้นวันนั้นผมพูดถูกใช่ไหมครับโอ้
ถูกแล้วคนตัดให้
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
ใกล้จะอิ่มแล้วครับ
นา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 บอกกูเพิ่งจะสตาร์ทได้ที่นั่งแล้ว รอ
เต็มใกล้
โอ้ยยูนกินร้อนนะน่ากลัว
ลิ้นจระเข้ไม่ใช่ลิ้นจระเข้อย่างเดียวนะจระเข้ข้างในด้วย กินแล้วก็อย่างนี้ โอ้โหเห็นไหมสะอาดเลยเหลือนิดเดียวจริงๆวันนี้โอ้โหกินเต็มที่แล้วกินหมูอย่างเดียว ตอนนี้จะไปดูป้านะครับ
ใช่อ่ะ
ครั้งนี้ไม่เก้งใช่ไหมครับไม่เก้งนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครแกล้งไม่มีใครกล้าแกล้ง
ไม่แกล้งหรอก
แกล้งได้ไงเดี๋ยวปลาลงน้ำไปก็อดอีก
เอาเอาขายันเข้ามาสิเอาขายันมา
ก้นลงก่อนถูกแล้ว
เออ
โอ้จับก่อนนะครับจับต้องทำอย่างนี้ไม่ไม่ใช่
ทงนู้น
balance นะ balance นะยู
ปลาปลาโอ้โหยังไม่ยังผม
นั่งยัน
ทำตัวทำตัวสบายสบาย
หายใจลึกๆ
ว้าวโอ้
เฮ้ยอย่าเอียงสิ
ไม่เก่งโอ้
เอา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  อะไรเนี่ย เพิ่งอะไร เพิ่งจะออกเรือเป็นไงได้อาบน้ำ
กินข้าวแล้วก็อาบน้ำ กินข้าวแล้วก็อาบน้ำจะนั่งอีกเหรอครับน่าจะผมไม่นั่งแล้ว
มืดแล้วยุงชุม
เรือนะถ้ามันเอ็นซ้ายเราก็ต้องเอ็นตามมัน
นี่
นี่มีที่เกาะ
ไม่มีใครเล่นน้ำเวลานี้
ยูนมาทีไรไม่ได้ปลาเลย
ใช่ตอนผมมาทุกครั้งไม่เจอเลย
ขึ้นเรือขึ้นเรือ
ไม่
ลองดูอีกรอบ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
นี่เหรอครับ
นั่งลงไปเฉยๆ
นั่นแหละนั่นก็ตรงข้างกันได้ไหม
นั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
ถ้ารัดเขาเอียงก็เอียงตามไป
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหพายเรือเร็วมากเลย
อ้าว
โอ้น่ารักน่ารักโอเคน้องพี
อ่ะน้องพีอ่ะน้องพี อ่ะอ่ะเอาค่อยๆก้าวขาขึ้น
กินข้าวเสร็จปุ๊บฝนตกมาอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็กินหมูเต็มที่นะครับเต็มท้องเลยน่าจะไม่กินข้าวถึงพรุ่งนี้ได้เลยแม่กับผมมาซื้อหมูมาหนึ่งกิโลแต่น่าจะกินสองสามกิโลเลยสองคนทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ